ครับวันนี้ก็จะมากรอกน้ำเชื้อตับเต่านะครับ ที่หมักไว้ประมาณอาทิตย์กว่าแล้วนะครับ ครับ ก็จะส่งลูกค้านะครับจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับได้สั่งจองมาสิบขวดนะครับ ครับ อันนี้ก็เชื้อเขาเดินแล้วนะครับ ก็จะเห็นชิ้นเห็ด ตับเต่าอยู่นะครับนะ ส่วนประกอบก็มีกากน้ำตาลแล้วก็กะปิแล้วก็มีจาวปวกนะครับ ครับ เชื้อราท่านจะเห็นว่าเชื้อราเขาเดินนะครับราเห็ดตับเต่านะครับ ครับ อันนี้ก็จะกรอก ขนาดหกร้อยมิลลิลิตรนะครับนะ ส่งลูกค้าขวดละหนึ่งร้อยบาทนะครับวันนี้ก็ลูกค้าทางกาฬสินธุ์สั่งจองมานะครับครับ อันนี้ใช้ไปใส่โคน ไม้ผลนะครับเช่นมะม่วง หรือต้นมะไฟนะครับ เวลาที่ที่รากถ้าเราขุดดินขึ้นแล้วก็เอาดินกลบนะครับ ดีสุดก็ช่วงฝนตกนะครับฤดูฝนนะครับ ถ้ามีมูลสัตว์นะครับ ก็จะเป็น อาหารของเชื้อราเห็ดตับเต่าได้ดีมากเลยนะครับ เอาใส่แล้วก็รดน้ำนะครับให้ชื้น นะครับ แต่ถ้าเราใส่พวกต้นกล้าในถุงดำนะครับ เช่นยางนาเราต้องผสมน้ำนะครับอัตราหนึ่งต่อหนึ่งนะครับ เพื่อไม่ให้เข้มข้นเกินไปนะครับ ก็มีชิ้นเห็ดกำลังเปื่อยอยู่นะครับ สิบขวดนะครับ ห้าขวดค่าส่งก็รวมค่าส่งก็หกร้อยยี่สิบบาทนะครับ ขนาดหนึ่งร้อยมิลลิลิตรนะครับขวดละหนึ่งร้อยบาทนะครับเห็ดตับเต่านะครับ จะส่งทั่วประเทศนะครับ บางท่านอาจถามมาอาจารย์ทำคลิปใส่โคนต้นไม้หน่อยนะครับคงจะคลิปต่อไปนะครับวันนี้ก็ กรอกน้ำเชื้อส่งลูกค้าก่อนนะครับ ยังไม่เต็มนะครับโอเค ครับ ครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับครับครับสวัสดีครับ